นี่ครับพี่ๆเอ้ยนะครับ มีทุกเชื้อชาติศาสนาเนาะคนไทยยินดีต้อนรับนะครับ เฮ้ยนะครับไม่อยากนึกถึงสภาพนะครับตรุษจีนหรือว่าสงกรานต์นะครับประเทศไทยจะปังขนาดไหนนี่ขนาดไม่ใช่เทศกาลนะวันธรรมดาทั่วไปคนยังหลั่งไหลมาเที่ยวเยอะขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมอยู่ที่ห้าง iconsiam นะครับวันเสาร์ ที่เจ็ด กุมภาพันธ์ครับขณะนี้ เกือบจะทุ่มหนึ่งเนาะพามาชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับ ใกล้จะถึงตรุษจีนแล้วนะครับนักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลมานะครับสังเกตว่า ดูนะครับพี่ๆห้างแทบแตกก็ว่าได้นะครับตั้งแต่ชั้นล่างเลยเนาะ ป๊าดเตอร์นะครับยินดีนำประเทศไทยนะครับที่มีนักท่องเที่ยว มากมายมหาศาลนะครับ ฟังตั้งแต่ต้นเดือนนะครับเดือนแรกก็ สามล้านกว่าคนแล้วนะครับ เบื้องทางออกนะครับเพิ่นกำลังเริ่มจะแสดงนะครับฉลองตรุษจีน ที่นี่นะครับ ที่ จะมาถึงนี่นะครับพี่ๆก็ทำให้บรรยากาศนักท่องเที่ยวเป็นแบบนี้เห็นไหม อ๋อ เกินคำบรรยายเนาะนี่ครับ โอ้มีหลายชนชาติหลายชนเผ่า เกินไปแล้วนะครับพี่ๆนี่ครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว iconsiam นะครับช่วงเย็น แล้วก็มีเรือมาส่งเนาะ ฟ้าแต่บรรยากาศแบบสวยงามนะครับพี่ๆเห็นบรรยากาศแบบนี้โคตร มีความสุขเลยเนาะนักท่องเที่ยวเด้นะครับ มากันทุกสารทิศจริงๆ ฟ้า iconsiam แทบแตก พี่ๆเอ้ยวันนี้นะครับความ Amazing ความอลังการ นี่ครับโอ้ ทางเรือก็โฮลั่นโฮลั่นมา สุดยอดเกินไปประเทศไทย ยิ่งกว่ามาดูหมอลำนะครับบางคน ใช่ครับพี่ๆน้ำพุสวย นี่คือบรรยากาศนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศไทยนะครับมารอชมน้ำพุ ฟ้าแต่ยิ่งกว่ามาดูหมอลำพี่ๆเอ้ยนะครับห้าง iconsiam ที่ว่ากว้างใหญ่เต็มไปหมดเนาะเต็มไปหมดจริงๆนะครับโอ้ โอ้โห วันนี้วันวันเสาร์ที่เจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหกสิบเก้า หกสิบเก้าโอ้ยบอกกี่แหลง พูดหกสิบแปดมาทางปีเนาะ วันนี้ลงหกสิบเก้าแล้วครับ ใกล้จะถึงจุดจีนแล้วนะครับตรงนั้นเหมือนซุ้มประตูจีนกำลังทำเนาะ หรือว่าสวนจีนมาเนาะนะครับ จุดจีนนี่รับรองเยอะกว่านี่นะครับ เบิ่งนะครับพี่ๆดูเอาประเทศไทย ยินดีกับเมืองไทยจริงๆเนาะมีนักท่องเที่ยวแบบนี้ตลอดเลยว้า มาทุกสารทิศเนาะ โอ้ทางเรือก็เรือมาส่งแบบ ล้นหลาม ปังแทบจะเอาไม่อยู่ นี่ครับพี่ๆเอ้ยนะครับ มีทุกเชื้อชาติศาสนาเนาะคนไทยยินดีต้อนรับนะครับ เฮ้ยนะครับไม่อยากนึกถึงสภาพนะครับตรุษจีนหรือว่าสงกรานต์นะครับประเทศไทยจะปังขนาดไหนนี่ขนาดไม่ใช่เทศกาลนะวันธรรมดาทั่วไปคนยังหลั่งไหลมาเที่ยวเยอะขนาดนี้นะครับ ทางเข้าห้างกำลังปรับปรับปรุงใหม่นะครับ เป็นโคมไฟนะอย่างสวย นี่ครับ นี่นะคนเยอะจริงๆนะครับ เห็นไหมนะครับพี่ๆเมื่อชาวต่างชาตินะครับมาเที่ยวประเทศไทยแล้วเห็นพื้นสะอาดเนาะเห็นพื้นสะอาดก็ นั่งกันแบบนี้เลยนะครับป้าจะถูกใจนะครับนั่งรอชมน้ำพุที่ iconsiam โอ้ไก่ตรุษจีนมาแล้ว สะอาดจะนั่งนอนได้เนาะบางคนก็นอนบางคนก็นั่งนะครับเยอะจริงๆ ครับ iconsiam คึกคักปังจริงๆนะครับ ปังมากๆผู้คนมารอชมน้ำพุ เยอะจริงๆเนาะเกินคำบรรยาย อินโดนีเซียก็มาเยอะนะครับพี่ๆ บรรยากาศบอกกันเลยนะครับน้ำพุกำลังจะขึ้นนะครับผู้คนนะครับแบบ เยอะมากๆเห็นไหมครับนั่งพื้นกันแบบสบายนะครับเมื่อพื้นสะอาดนะครับมานั่งรอกันแบบนี้เลยนะครับ เหมือนจะหอบสาดมาดูหมอลำก็ว่าได้นะยิ่งกว่ามาดูหมอลำจริงๆเนาะ พี่ๆเอ้ยนะครับเกินไปจริงๆประเทศไทย ไม่มีคำว่าแผ่วเนาะ ตั้งแต่ทางออกมาเลยนะครับพี่ๆเราครับทางเข้าทางออก โอ้ บรรยากาศแบบน่าเดินจริงๆนะครับพี่ๆแบบอากาศก็ดีดีนะครับลมพัดโชยมาเนาะ เห็นไหมนะครับพี่ๆนี่คือนักท่องเที่ยวนะครับที่ออกมาจากห้าง iconsiam นะครับ ย้ำอีกที่นะครับวันเสาร์ที่เจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับพี่ๆเอ้ย หลั่งไหลมาเที่ยวประเทศไทย เยอะมากๆเกินคำบรรยายเนาะใกล้ตรุษจีนมายิ่งมาเยอะนี่ บางทีอาจจะเป็นทัวร์จีนก็มีนะครับอินเดียก็มี ครับอินเดียก็เยอะ โอ้ถือธงนำเที่ยวนะครับพี่ๆ หลั่งไหลขึ้นหลั่งไหลลง ไอคอนที่ว่า iconsiam ที่ว่ากว้างใหญ่อะครับดูแคบไปภายในพริบตาเนาะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากนี่ครับ เห็นไหมนี่ รอกันแบบนี้เลย สุดยอดเนาะ ฝั่งทางริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็เรือมาส่งเรื่อยๆเนาะ ดูเนาะ เรือมาส่งลูกค้านะครับ
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ
ทั้งมารับมาส่ง
iconsiam ขอความร่วมมือเว้นระยะห่างจากบ่อน้ำพุในการรับชมการแสดงระบำสายน้ำ ณ บริเวณที่กำหนด เพื่อป้องกันความเสียหายในทรัพย์สินของท่าน ขอบคุณค่ะ Dear valued customers, before the show from the iconic multimedia water feature starts, please stay away from the fountain
แล้วก็ มีธงชาตินะบางคนก็อันนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์จีนเนาะ นี่ กรุ๊ปทัวร์จีนก็มาเริ่มมา แล้ว
and stand in the area specified by our staff to prevent damage caused by water to your personal belongings. Thank you for your cooperation. 亲爱的顾客朋友，为避免造成您的财物损失，请您保持与喷泉表演的距离，在指定的区域。
สวนจีนก็มาแล้วสวนจีนก็มาแล้วนะครับพี่ๆจัดใหญ่จัดเต็มเนาะ ปีนี้นะครับโอ้โหที่ iconsiam นะครับปีม้านะครับมีแต่ม้าห่าวหันเนาะ ทำท่าทางแบบห่าวหันจริงๆนะครับเตรียมกระโดด iconsiam ปีม้าจัดเต็มจริงๆเนาะ จัดเต็มมากๆว้าว สุดยอด สวยงามเนาะ มาที่ iconsiam นะครับ สวยมาก ยิ่งใหญ่ ใครทำอีกแล้วนะครับ ตรงท่าเรือนะครับโอ้ ตรุษจีนนี่จะขนาดไหนนะครับพี่ๆเอ้ยนะครับวันนี้แบบ ล้นหลามจริงๆ อืม เยอะจนเดินไม่ได้ครับพี่ๆนี่ครับ สุดยอดมากๆแล้วครับ นี่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับกำลังเตรียมตัวลงเรือนะครับพี่ๆเอ้ยนะครับ จานาดยังไม่ถึงตรุษจีนยังขนาดนี้แล้วนะครับต่อแถวยาวเหยียดนะครับ ประเทศไทยปังเกินไปแล้วนะครับแบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับพี่ๆเห็นไหม ฝรั่งยุโรปนะครับต่อแถวยาวจริงๆเนาะ โอ้จน จะถึงในห้างเลย ดูเอานะครับ โจนได้ต่อแถวเนาะ อันนี้เป็นท่าเรือ iconsiam นะครับ สุดยอดมากๆบางคนก็นั่งรอนะครับประเทศไทยพื้นสะอาดนะครับแล้วก็ปลอดไฟด้วยนะครับ ต่างชาติมาบางคนก็นั่งรอแบบชิลๆเมืองไทยไม่มีใครบังคับนะครับไม่มีใครห้าม อิสระใครมาก็ถูกใจ สุดยอดจริงๆ โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะพาพี่ๆรับชมสำนี้ก่อนเนาะ หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
엄마, 아빠 믿음을